นี้บุกห้องครัวเลยนะคะ หิวกล้วย สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องสยามช้างยิ้ม Family ของเรานะคะ ด้วยพายแฟนต้านะคะ วันนี้บุกห้องครัวเลยนะคะ หิวกล้วย มาบุกห้องครัวมาขอกล้วยจากพี่ควาน
หายใจกินแล้ว
หลังจากที่ฝนตกหลายวัน
มาเลย
หมดแล้ว
เอาหมดแล้วโอ้ย
ขออีกหน่อย ขออีกหน่อย
โอ้หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วโอ้ย
ขออีกหน่อย ขอถึงหน้าประตูห้องครัวเลยนะคะ
เอา
หิวมาก
เอา ขอบคุณครับ สวัสดีครับก่อนเร็วครับผม เออไปหมดเลยไปไปไป ไปกินมือล้างในเถอะโอ้ย เนาะใจยากเลย สิเป็นบ่าวสิเป็นหนุ่มแล้วเว้ยมา
จะเป็นหนุ่มแล้ว
เนาะไปไปขัดโตอาบน้ำก่อน
หิวจัด มาขอถึงห้องครัวเลยนะคะวันนี้ ต่อด้วยการขัดตัว
ดูไป เออนั่นละ เอา
ทั้งขัดทั้งกินกล้วยนะคะ
เอาละบาดนี้กล้วยตกละบาดนี้เอา
ชอบกินกล้วย
ไปกินของหวานหวาน อืม บนสูงบน โอ้ย เออมันแล้วเด้อห้ามเข้าครัวห้ามเข้าครัวอีกนะ
พอแล้วหมดแล้วไม่ต้องเข้าห้องครัวแล้วนะคะ
อาบน้ำให้ก่อน
ไก่ก็มาแย่ง <laughs> ไก่แย่งแฟนต้ากินกล้วย พอแล้วพอแล้ว
หลังจากไม่ได้ถูหลายวันเนาะไม่ควาน
หลังจากไม่ได้ถูหลายวันพี่ควานบอกเพราะว่าฝนตกติดต่อกันหลายวันนะคะ พอแล้วจะเดินไปห้องครัวอีกแล้วนะคะ อ่าคราวนี้จะกินอะไรคะ คราวนี้จะกินฟัก จะกินฟักนะคะ กินฟักนะคะ ต่อด้วยมะพร้าว
เร็วเร็ว
แต่เป็นมะพร้าวแห้งเลยไม่กิน
มามามา มามาถอยมาถอยมา มาทุบโต๊ะมาได้เนาะต่ำต่ำมาเร็วถอย ถอยมาก่อนถอยมาก่อนนี่อาบน้ำก่อนมา อาบน้ำสักแล้วเลยไม่เอ่ย ถอยมาถอยมาถอยมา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  มา
แสบบอแสบบอ
มาเร็วมามา
เออ
มาเร็วมามาถอยมาเออถอยมามา
พี่ควานสั่งให้ถอยนะคะ พอแล้วหมดแล้ว
น้อยน่ารัก รายเป็นป้าน่ารักมากมากเลยทุกทุกทุก นี่ก็กำลังหายจากท้องอืดนะครับ ท้องเสียถึงเขาจะยืดตัวนะครับเขาจะตัวเขาจะสูง
พี่ควานบอกว่า หายจากท้องเสียได้กี่วันแล้วคะ
ได้กำลังหายเมื่อวานนะครับกำลังกินยาแล้วครับ
อ๋อ
ถอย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 เร็วถอยถอยเสียหักโอเคเพื่อนเสียหักว่ามีบางอยู่เนาะ ยุงก็เยอะตรงนี้
ช่วงนี้ฝนตกนะคะแต่ตกติดต่อกันประมาณ
เกือบ สิบวันอ่ะ
เอ่อเกือบเกือบสิบวันนะคะแต่เพิ่งเพิ่งไม่ตกมาสองวัน
น้ำก็ไม่ได้นอน
สองวันนี้ไม่ตกแล้วก็ช้างก็ไม่ได้นอนยุงก็เยอะนะคะที่นอนก็ก็แฉะทีนี้ก็ตัวก็ไม่ได้ล้าง
แล้วนางซ้ำเขาก็ท้องเสียท้องอืด
ก็เลยเพิ่งมาล้าง แล้วก็ท้องเสียท้องอืดเพราะว่าพี่ควานบอกว่าจะยืดตัว
เขาจะยืดตัว ครับเขาจะขยับขยายร่างกายเขาจะสูงกว่านี้นะครับ เริ่มตอนนี้แฟนต้าของเราก็เริ่มสูงแล้วครับนี่ เริ่มตัวใหญ่แล้ว สูงยาวเขาดี
อายุสิบขวบแต่ว่าตัวสูงนะคะ
จะเข้าสิบขวบครับ
แต่เข้าสิบขวบยังยังสิบขวบไม่เต็มค่ะ
ครับ สิบขวบก็มาเดือนกุมภานี้แหละครับเดือนกุมภาปีหน้า แฟนต้าเขาจะเป็นช้างที่ว่าขี้อ้อน
เข้ามาแล้วก็กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องสยามช้างยิ้ม Family ของเราด้วยนะคะ หันก้นให้หันก้นมาให้ มันถูตัวนะคะ ต้นสะเดาสันเลย
ไปแล้ว
ไปอีกแล้ว จะไปห้องครัวอีกแล้วนะคะ ไปรอบที่สามแล้วค่ะ จะไปห้องครัวแล้วค่ะ อันนั้นอันนั้นอ้อมไปนะคะ
ถอยถอยมาถอยมามาเฮ้เฮ้
จะไปกินหญ้า
มาดิมาเฮ้นับหนึ่งถอยมา มามานับสองมาหนึ่งมาเฮ้มา มา
จะไปหาของกินนะคะ
เฮ้ถอยมา มาเนี่ยมามามาเออมามา เย้เนาะมาเร็วยกมือมาเออย่างมาไปถูตัว
เหยียบท่อ อย่าเหยียบท่อน้ำนะคะ
ไปถูตัวเลยนู่นกกไม้ไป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 เออ เอาแล้วมาให้ยังอีกยังให้กินกล้วยดอกไปโอ้ยเนาะเว้ย
ไปไปไปพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วไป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 เฮ้อไป เอาเอา เอาเอากล้วยมืดปะเนาะกูเนาะมืดไป
กล้วยหมดแล้ว
เนาะเอ้ย
กล้วยหมดแล้ว
เอา
น่ะตามพี่ควานไปแล้วนะคะพี่ควานไปเปิดประตูห้องครัว ก็ตามไปเลย พี่ควรไปห้องครัวก็ตามไป
สวัสดีครับเร็ว
จะได้กี่หวีนะคะ
สวัสดีครับกันลูก ครับ ถอยมาถอยไปถอยไป
ไปเลย
ให้แม่ควานป้อนดิ กล้าป้อนไหมครับ อืมอาปาก อ่ะ
อันนี้แม่ควานป้อนนะคะ
อ่ะ ครับผมอ่ะ
เนี่ย
เอาย่านไก่
แฟนต้ากลัวไก่นะคะ
โอ้ย
เป็นช้างที่กลัวไก่ค่ะ
เอาเฮ้ยไปย่านหยังไก่
แฟนต้ากลัวไก่
เอาลูกอ่ะ ไปไปถูตัวเด้อบัดนี้เด้อไป เนาะทำความสะอาดตัวแน่เถอะไปไปไปมือเลยเนาะไว้กินมือหลังเนาะไป
หมดแล้ว
มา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 พี่มามา ถอยมาถอยมาแล้วถอยมามาไป เร็วมาเร็ว
ไปเร็วเร็วเร็วไปอาบน้ำเร็วเร็ว
เนาะพอแล้วพอไปกินยาเนาะมันห่วงอะไรนี่มาเร็ว
เห็นไก่แล้วก็ถอยถอยถอยไป ไก่มาแย่งกล้วยนะคะ <laughs> แล้วก็ถอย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 ไป
อันนี้เอาความน่ารักของน้องแฟนต้ามาก่อนน้องวันนี้เนาะ แม่กวาน
พอแล้วกล้วยหมดแล้วอาบน้ำแล้วกะ จะไปที่โรงช้าง
กินยา อืม
อาบน้ำไปโรงช้างไปกินหญ้านะคะ ถูก้นถูก้น
อะไรครับ เออไปได้ไปถูหลายมือ อ้าวได้อาบน้ำหลายมือแล้ว เอาโอ้ย
พอแล้วหมดแล้วไปอีกแล้วนะคะรอบที่สี่แล้วค่ะรอบที่สี่แล้วนะคะ
ต้องจ้างนะครับต้องจ้างนะครับ
รอบที่สี่แล้ว
ถอย
รอบที่สี่แล้วนะคะไปห้องครัว
ถอยมาโอ้ยเนาะแม่ง
จ้างจ้างจ้างไปโล่งสร้าง
นะครับจะร้องอย่างนี้นะครับ
จ้างไปโล่งสร้าง ต้องเอากล้วยจ้างไป
เอาละถอยถอย ไปไปลงไป ไปเร็วไป
ไปลงสร้างเลยเร็วๆ
ไป เออ
ปิดน้ำแน่
ถอยไปอุ้ยเออไป
ค่ะขอบคุณนะคะคนที่เข้ามาดูนะคะ ค่ะแฟนต้าก็จะเดินทางไป
มามา
โรงช้างแล้วนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ
โอ้โหอีบัดเนี่ยเอา มามามา ไปไปไป เอา อ่ะนั่งลงเบิ้งอ่ะนั่งลงเบิ้งมาเด้อเด้อเด้อมาอ่ะนั่งลงเบิ้งนั่งลงนั่งลงนั่ง นั่งลงเลย ยกสูง one two เออเอา เออเอา เก็บกินรถเออเอา
วันนี้ค่อนข้างร้อนนะคะ
เอา
พี่ควานก็ถูหลังให้นะคะ
มาแล้วครับ ไปเอา เอาได้ไปบ่บัดนี้ไปลงไป
ค่ะ
ไปเร็ว
พายแฟนต้าไปโรงช้างแล้วนะคะ
ไปไปไป ไปเร็วไป
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมช่องสยามช้างยิ้ม
ไปไปเฮ้ย
Family ของเรานะคะ
ไปไปไป
ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ
ไปเฮ้ยไปเฮ้ย